กินคอลลาเจนมาหลายตัวมาก แต่ยังไม่มีตัวไหนตอบโจทย์เท่ากับตัวนี้เลย ด้วยความที่มี่อายุเข้าเลข 3 แล้ว ทำงานหนักขึ้น ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ผิวเริ่มหมอง หน้าตาไม่ค่อยสดใส เลยต้องหาตัวช่วยอย่าง Colly-J Collagen ตัวช่วยเรื่องผิวสวยใส ผิวสุขภาพดี ดูดซึมไว
เพราะเขามี
ไฮโดรไลซ์คอลลาเจน
ไตร
เปปไทด์จากปลาของประเทศญี่ปุ่น ที่จะทำให้ผิวพรรณสดใสเต่งตึง ผิวสวยสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก
ชงง่าย
ดื่มง่าย
ไม่คาว
ยิ่งกินผิวยิ่งใส
แล้วตอนนี้
เขามีจัดส่งทั้งไทยและต่างประเทศ พร้อมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำด้วยนะคะ